ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางไปพบปะหารือผู้บัญชาการทหารในสองแคว้นไม่มีข่าวคราวมาก่อนหน้านี้เลย
เหมือนไปเซอร์ไพรส์นะคะ
แล้วนี่ไปคือเท่ากับส่งสัญญาณชัดเจนอะว่าเตรียมศึกใหญ่ในฤดูใบไม้ผลิ
เออ
อัปเดตสถานการณ์รัสเซียยูเครนนะฮะภูมิรัฐศาสตร์โลก จะเดินไปสู่สงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่นะฮะล่าสุดความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองอยู่ในฝั่งของรัสเซียฮะ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางไปพบปะหารือ กับผู้บัญชาการ ทหารในสองแคว้น ที่เคยอยู่กับยูเครนน่ะนะที่มีการประกาศ แยกออกมา แล้วก็กลายไปเป็นส่วนหนึ่งของทางฝั่งรัสเซียไปเรียบร้อย
ค่ะ
นะ คือเป็นการเดินทางไปเยือนนะโดยที่ไม่มีข่าวคราวมาก่อนหน้านี้เลย
เหมือนไปเซอร์ไพรส์นะคะ
แล้วนี่ไปคือเท่ากับส่งสัญญาณชัดเจนอะว่า
เออ
นี่มันดินแดนของรัสเซีย
เออ เพราะ
นึกออกไหม
มีการผนวกเรียบร้อย
ผนวกเรียบร้อยในทางกฎหมายก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ในแคว้นลูฮันส์หรือว่าลูกานส์นี่นะฮะกับเคียสันนะเคอร์สันนะฮะนี่
อืม
เดินทางไปเยือนเลย
ค่ะ
นะแล้วไปฟังรายงานด้วย
ค่ะ
ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรการดำเนินการเป็นอย่างไรนะ วลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเดินทางไปเยือน พร้อมกับฟังรายงานจากผู้บังคับบัญชาการทหาร นะรวมถึงเรานายทหารอาวุโส บรรยายสถานการณ์สรุป ในแคว้นเคสัน และแคว้น ชาโปริเซียนะซึ่งเป็นสองแคว้น ในทางตอนใต้ ฝั่งรัสเซียเนี่ยถือได้ว่าประกาศผนวกเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมๆกับอีกสองแคว้นทางฝั่งตะวันออกของยูเครนก็คือลูกันส์กับโดเนต นะ นี่ รัฐมนตรีกลาโหม เซียเกซอยกูแล้วก็ประธานคณะเสนาธิการทหารวาเรเรียเกราซิมอฟไม่ได้ร่วมทริปครั้งนี้นะฮะ แต่ปูตินไปเองฮะ
อืม
นี่ครับก็เป็นข่าวฮือฮาฮะ
ค่ะ
ทางฝั่งโฆษกของทำเนียบประธานาธิบดีเนี่ยออกแถลงเรื่องนี้ ใหญ่โตเลยนะฮะ
อืม
นี่ดูซะก่อนนะ
เออขณะ
แล้ว มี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 อุปกรณ์ด้วย
<chuckles>
นี่มีอุปกรณ์ด้วย
อ๋อ
ท่านประธานาธิบดีนี่ไม่ได้ไปมือเปล่านะฮะ
ค่ะ
นี่ คือเป็นการส่งสารส่งสัญญาณทางการเมืองจนถูกตีความฮะว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นการส่งสัญญาณ เตรียมศึกใหญ่ในฤดูใบไม้ผลิ
ในช่วงกรกฎาคมหรือเปล่าคะ
อ่า
อื ม
นี่ฮะ โอ้โหเป็นการเดินทางไปคือเห็นฝั่งโน้นเซอร์ไพรส์หลายรอบแล้วไงใช่ไหม
อืม เออ <chuckles>
อันนี้เอามั่งฮะ
ค่ะ ขณะที่สำนักงานประธานาธิบดียูเครนก็มีการรายงานนะคะ ว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนก็เดินทางไปเยี่ยมทหารของฝ่ายตนในเมืองอัฟดีอิฟกา ซึ่งก็อยู่ทางภาคตะวันออกของยูเครนนะ อยู่ห่างประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ ทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ของบักมุต แล้วก็ได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในสนามรบค่ะ
ครับ
ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
จริงๆเนี่ยถ้าเกิด ต่างฝ่ายต่างไปเนี่ยนะ
อืม
ยื่นดาบให้คนละเล่ม ผู้นำ เหมือนในหนังไง
แต่ก็ไม่จบหรอก อืม
เออ
ค่ะวัดกองกำลังกันอยู่ค่ะ
แล้วก็การเดินทางไปเยือน จีนของรัฐมนตรีกลาโหมการเดินทางไปเยือนรัสเซีย
รัฐมนตรี ค่ะ
นะ ของรัฐมนตรีกลาโหมจีน
ค่ะ
นะ หลังจากที่เห็นรายงานข่าวไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศการพบปะ นะฮะ
มีการต้อนรับนะคะ โดยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
โอ้โห
เซอร์เกย์ ชอยกูค่ะ
ครับของฝั่งรัสเซียต้อนรับ
อ่า ใช่ แล้วก็นายพลหวังหลี่ เอ่อ นายพลหลี่ช่างฝูเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือมีการลงนามแล้วฮะ เป็นการลงนามความร่วมมือทางการทหารนะ นะ Memorandum นะ on Cooperation ระหว่าง กระทรวงกลาโหม ของทางรัสเซียกับจีน
อืม
นะนี่ เป็นการ ลงนามความร่วมมือทางการทหารอย่างเป็นทางการเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่านี่ไม่ใช่การส่ง ยุทโธปกรณ์ส่งทหารไปช่วยรบยูเครนนะไม่ใช่นะฮะ
อืม
อันนี้คือความร่วมมือทางการทหารร่วมกันเป็นการทั่วไป
ก็จะมีการฝึกซ้อมร่วมกัน
นะนี่ โอ้โห คือ กองทัพทั้งสองกองทัพนี่ใหญ่ทั้งคู่ไง
ค่ะ
ประเด็นคือทั้งสองกองทัพนี่ใหญ่ทั้งคู่และเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศเนี่ย ก็ใหญ่ทั้งคู่เหมือนกัน แล้วทั้งคู่เนี่ย ก็สานสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงร่วมกันเป็นขั้วอำนาจใหม่นะ อยู่คนละขั้วกับสหรัฐอเมริกาชัดเจน
ค่ะ
แต่ว่าในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยยังมีแต่รัสเซียนะฮะที่รบกับยูเครนและพวกนะฮะ
ค่ะ
กลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยได้มีการออกมาขู่เลยนะในระหว่างการประชุม รัฐมนตรีต่างประเทศ กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำโลกหรือ จี เจ็ด นะ
อืม
คือเป็นการขู่แต่ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อจีนอย่างชัดเจนนะฮะ
เออ
บอกแต่เพียงว่าถ้าหากประเทศใดก็ตามให้ความช่วยเหลือรัสเซียด้านอาวุธนะหรือช่วยให้หลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร จากปฏิบัติการพิเศษด้านการทหารในยูเครนเนี่ยนะ ก็ จะถูกตอบโต้อย่างรุนแรง
เออ
นะอันนี้กลุ่ม จี เจ็ด ก็เอามาขู่
ได้ออกแถลงการณ์เลยนะคะ
นะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็สวนทันทีฮะ โดยทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนหวังเหวินปิน
ค่ะ
นะแถลงข่าวโต้ทันทีเลย
ก็ได้มีการตำหนิค่ะว่ากลุ่มประเทศ จี เจ็ด เพิกเฉยต่อสถานะความเป็นกลางของจีนก้าวก่ายกิจการภายในของจีนอย่างร้ายแรง
无关声明字里行间充斥着傲慢、
แล้วก็ยังใส่ร้ายป้ายสีจีนอีกด้วยนะคะโดยกลุ่มประเทศจีเจ็ดที่เข้าร่วมประชุมครั้งนี้แน่นอนญี่ปุ่นนะก็เป็นเจ้าภาพค่ะ
偏见和反华恶华的险恶用心。中方对此表示强烈不满和坚决反对。
สหราชอาณาจักรสหรัฐแคนาดาเยอรมนีฝรั่งเศสและตัวแทนจากสหภาพยุโรปค่ะ
คือญี่ปุ่นเนี่ย ก็ ไม่ถูกกับจีนอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วก็สนิทกับทางสหรัฐ
ค่ะ
สหราชอาณาจักรก็แน่นอนสหรัฐ แล้วก็สหรัฐแคนาดา
อืม
เยอรมันนะฝรั่งเศสอย่างเงี้ยตัวแทนสหภาพยุโรป
จ้ะ
ก็คือขั้วอำนาจของสหรัฐนั่นแหละจี
南シナ海情勢について
เออ
เจ็ดน่ะ
引き続き
ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือความเคลื่อนไหว
深刻な懸念を表明するとともに、力
ระหว่างขั้วอำนาจสองขั้ว
または威圧によるいかなる一方的な現状変更の試みにも
ซึ่งชัดเจนตอนนี้ นะ
強く反対をするということで一致をいたしまして、さらに国際
ซึ่งนี่คือจุด ที่สังคมโลกนี่กำลังจับตามอง นะ นี่จี เจ็ด ขู่เลยแต่จำได้ไหมก่อนหน้านี้
社会の安全。
สุดยอดอภิมหาผู้นำอมตะนิรันดร์การ ที่ตอนนี้หนีคดีไปจากประเทศ
อือฮะ
คุณทักษิณชินวัตร
<chuckles>
เคยอ่านสถานการณ์รัสเซียยูเครนเอาไว้แล้วนะ
อา ใช่
ช่วงนี้คุณทักษิณไม่ออกขับเฮานะกลัวเสียคะแนนลูกสาวเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูว่าแกพูดถึงรัสเซียยูเครนแล้วพูดถึงผู้นำยูเครนว่ายังไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่ายูเครนเนี่ยซวย เพราะว่า อยู่ๆประธานาธิบดีซึ่งเป็น มาจากตัวตลก ถูกสร้างให้เป็นพระเอกชั้นนำ ก็เลยเป็นพระเอกสนุกไปหน่อยแต่ว่าขณะเดียวกันบ้านเมืองพัง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเจรจาแต่ต้น ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะสายไปในการเจรจา เพราะฉะนั้นวันนี้
เป็นไงนี่อภิมหาผู้นำ
เป็นไง
ยูเครนเนี่ย
โลกครับกล่าวไว้
ซวย
รู้ทุกเรื่อง
เออ
ค่ะ
คือด้อยค่าผู้นำ
อยู่ๆประธานาธิบดีซึ่งเป็น
ยูเครนเลย
อืม
มาจากตัวตลก
นะ ได้ตัวตลก
ถูกสร้างให้เป็นพระเอกชั้นนำ
มาเป็นประธานาธิบดี
ก็เลยเป็นพระเอกสนุกไปหน่อยแต่ว่าขณะเดียวกันบ้านเมืองพัง
นะซึ่งจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่การกำหนดนโยบายมากกว่าแล้วยูเครนเนี่ย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเจรจาแต่ต้น
ได้เป็นตัวของตัวเองจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ ค่อนข้างจะสาย
ตั้งแต่รัฐประหารคราวก่อนโน้นแล้วนะอ่านี่คุณทักษิณแล้วก็หายหน้าไปเลยช่วงนี้
หลัง สิบหก พฤษภาคมเจอกัน
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้
<laughs>
นะ
เอ็ม วี นี่เป็นยังไงบ้างอะ จะมีเวอร์ชันสองไหม
เอ็ม วี เหรอ
เออ มิวสิกวิดีโอแกเนี่ย
เออเดี๋ยวรอดูว่าจะมายังไงหรือจะเป็นมัมมี่นะ
เออ
จีน